อันนี้อันนี้อันนี้สุดยอด
สุดยอดยังไงครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
สุดยอด
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
คู่มือแหกคอก
คือ คือเล่มนี้ครับเป็นเป็นเล่มนี้ครับเป็นเป็นเอ่อคนเขียนนะครับเอ่อ
ยิ่งกว่าเรื่องนั้นอีก
เดี๋ยวนะครับ พี่เขาชื่อวิรัตนะครับเป็นคน
ของบอกกหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นเป็นคอลัมนิสต์นะครับเขาเขียนคอลัมน์ประมาณเอ่อเดือนหนึ่งประมาณสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้นั่นแปลว่าทุกวันก็ต้องมีบทความหนึ่งชิ้นนะครับที่จะลงในนิตยสารต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่แบบต่อสู้กับกับกับชีวิตแบบทางชีวิตที่มันเป็นวงจรสังคมอ่ะแล้วเขาหลุดไปไปอยู่อุทัยธานีแล้วเขาก็เขียนหนังสืออย่างเดียวเลย ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนเขาจะเป็นแบบเวลาอ่านเนี่ยครับมันจะได้คนที่อยากทำอะไรจริงๆจังๆเนี่ยอ่านแล้วจะเปรียบเทียบกับตัวเองได้เลยพี่เขานี่แทบจะต้มต้มน้ำกินเป็นคอลัมน์อยู่แล้วครับ
อืม
คือเขาเห็นทุกอย่างเนี่ยเขาจะพูดอยู่คำหนึ่งเลยว่า เฮ้ยอันนี้จับไปทำคอลัมน์ได้อันนี้จับไปทำคอลัมน์ได้
เข้าไปสู่จิตวิญญาณ
ใช่ใช่เราเราจะเห็นอย่างนั้นจริงๆคือคือการที่เราจะทำอะไรสำเร็จนะครับการที่เราจะทำอะไรสำเร็จนี้ชอบนี่ไม่พอนะครับชอบนี่เปรียบเสมือนหนังสติ๊กอะครับทำอะไรไม่ได้ไม่แค่ไม่ไม่ระคายผิวไม่อะไรต้องใช้คำว่าคลั่งไคล้
อืม
ผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่าถ้าคุณคลั่งไคล้อะไรนะครับก็คือไปตามนั้นนะยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอนอย่างคนเนี้ยเขาคลั่งไคล้เรื่องการเขียนนะครับ เขาก็เขาก็เป็นสามารถอยู่ได้แบบ คือทุกวันนี้คำว่าแบบนักเขียนไส้แห้งครับคือเลิกคิดไปได้ละ เพราะมันเพราะถ้าคุณข้ามผ่านตรงนั้นไม่ได้ก็คือคุณก็อยู่อยู่ได้จริงๆคือทุกอาชีพคืออยู่ได้หมด แต่ต้องมีความคลั่งไคล้ความรักในงานคือทำงานเนี่ยผมเคยถามตัวเองสมมุติว่าวันนี้ผมแบบถูก
อืม
หวยหวยหวยได้เงินร้อยล้านใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
ลอตเตอรี่แจ็คพอตแจ็คพอตมีค่ะ
แจ็คพอตแจ็คพอตถูกหวยแจ็คพอตนะครับถูกแจ็คพอตขึ้นมาได้เงินร้อยล้านนี่นะถามว่าผมจะเลิกเขียนหนังสือไปนะไม่มีวันเลิกนะ
จะทำอะไร
ถ้าเอาเงินร้อยล้านมาให้ผมนี่แบบแล้วแบบ
อืม
แล้วแบบบอกว่าเฮ้ยแบบอ่ะซื้อร้อยล้านเออถ้าร้อยล้านเลิกอาจจะเลิก แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามาจ้าง
อะไรเนี่ย เอาเงินก่อนเดี๋ยวไปเขียนที่หลัง
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือกำลังพูดว่ากำลังพูดว่าถ้าวันนี้มีเงินร้อยล้านนะผมยังเขียนหนังสืออยู่นะ
อื
เออยังยังเพราะฉะนั้นแบบผมเคยถามตัวเองนะเราชอบการเขียนขนาดไหน
ม
คือผมถามตัวเองนะตอนตอนที่จะมาเขียนหนังสือเนี่ยไอ้ที่เขียนมาได้เยอะๆเนี่ยคือมัน เราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยความสุขถามว่าเราชอบขนาดไหนคือเราคิดว่าผมนี่นะตื่นเช้าขึ้นมานี่ผมต้องเขียนก่อนเลย ผมต้องอะไรสักอย่างอ่ะคือต้องพิมพ์นู่นนั่นนี่อะไรสักอย่างทุกอย่าง
ใช่พี่บริเขียน status ยาวมาก
จน จนการเขียนเนี่ยแบบมันเป็นแบบส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าสมมุติว่ามีแบบ สอบเอ่อเขียนบทความเนี่ยเชื่อไหมข้างบ้านผมมันมีเด็กมีเด็กอยู่คนหนึ่งมีมันมีหลายคนแต่ไอคนนั้นคือคนหนึ่ง ก็คือมาคุยกับผมว่าเนี่ยพี่ผมต้องแบบส่งงานเขียนอะไรเงี้ยผมต้องส่งเรียงความเชื่อไหมผมเขาเอามาให้ผมผมบอกผมไม่ได้เขียนให้เขานะผมบอกเฮ้ยน้องน้องขึ้นต้นอย่างนี้นะแล้วน้องเล่าไปอย่างนี้แล้วน้องตบตรงนี้ทิ้งเขาได้ที่หนึ่ง
อื
จริงๆจริง
ม
รู้งี้ผมน่าเจอพี่ก่อนนะ
ๆเขาได้ที่หนึ่งเขาได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเลย แล้วต่อมารุ่นต่อมาคือน้องชายเขาเหมือนกันมา อันเดียวกันเลยผมบอกว่าขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ตบอย่างนี้ได้ที่หนึ่ง
อืม
ใครมีลูกลูกหลานๆไหมครับ
ใช่ ใช่ ผมให้คำไปคำหนึ่งผมจำไม่ได้ละ
<laughs> ให้มีคนช่วยส่ง
ต้องเปิดคอร์สแล้วพี่
คือคือผมผมรู้จักบ้านเขา
ต้องเปิดคอร์สแล้ว
ผมรู้จักบ้านเขาผมรู้จักบ้านเขาผมรู้จักครอบครัวเขาดีเลยเขาโดนพ่อตีอะไรพ่อว่าบ่อยมากผมบอกว่าขึ้นต้นด้วยคำนี้นะ กูเกลียดพ่อกูอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้
จริงๆแล้วผมก็บอกให้เขาจบประมาณนี้ เขาได้ที่หนึ่งแล้วสองคนมาอีกกันก็คือเหมือนกันแต่สุดท้ายคือดีคือเพราะว่าทุกคนเขียนอะไรเหมือนกันหมด ทุกคนจำได้เลยคือเด็กคนนี้แบบผมเลยรู้เลยว่าการเขียนเนี่ยมันมันมีมันมันก็มีทริคอะไรของมันอยู่ที่แบบถ้าเรารู้เนี่ย
อ่า
หนังสือผมทุกเล่มเนี่ยไม่ไม่ได้โฆษณานะครับคือได้มาตรฐานแน่นอน ไม่ได้โฆษณา
ไม่ได้โฆษณา
ไม่ได้โฆษณา คือถ้าคุณอ่านไปเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเบื่อแน่นอนเพราะผมรู้ว่าจะทำยังไงไม่ให้ทุกคนเบื่อแต่นะครับแต่แต่ผมเนี่ยเป็นคนแบบ จริงจังเพราะฉะนั้นอย่างหนังสือธรรมะที่ผมเขียนเนี่ยจริงๆถ้าทุกคนอ่านเนี่ยจะจะพบว่ามันเป็นหนังสือธรรมะ hardcore นะ อย่างตามอริยเจ้าเข้านิพพานอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ธรรมะแบบแบบธรรมะประยุกต์แบบผิวเผินใช่แต่ว่าผมมีวิธีเขียนให้มันสนุกได้เพราะว่าเพราะว่าผมรู้ในเรื่องนี้ผมจุดยืนของผู้อ่านนะครับผู้อ่าน
ใช่ใช่ อืม อืม
ก็คือจะได้ทั้งความสนุกแล้วก็แล้วก็สาระนี่แบบแน่นสุดๆเพราะถ้าไม่แน่นสุดๆผมก็ไม่ปล่อยออกไป
อ่า คือ อืม
ใช่
คือคนอ่านอ่านง่ายแต่เนื้อหาเข้มข้น
ใช่ครับ
ไปในตัวโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ ทั้งร้านในอีและซีเอ็ดทุกสาขา
ว่ามันสุดยอดขนาดนั้น หาซื้อได้ข้างล่างมี บีทูเอส
เดี๋ยว
ด้วย
นี่
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป